ใหญ่เติบเลยพี่น้องเไยโอ้บวงเดือยพี่น้องเดือยมันถือว่าตัวใหญ่เติบเลยเส้นหาพอกินอยู่มันเดือกินเมนูตัวนี้ก่อนว่าไม่ได้เขาปูกเขาป่าพี่น้องจะกินของป่าก็ถือว่าโอเคละถือว่าสุดยอดละเอา้ากรณีกับกาบตก,ก,กท,ท้ายสบายดีมูกเพื่อนแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสด oh, ีพ no, ี yeah. ่ท right? like. like ี่กำลังติดตามและกำลังชมว่าสิเป็นผู้มาวยปูไมลหรือเป็นผู้เก่าพี่น้องมือเ้าวนี้ฮาวก็ได้ออกตลาดเนาะพี่น้องเนาะบางคนก็ได้ซื้อนะไก่ป่าพี่น้องไก่ป่ามาตัวหนึ่งเอามากินพี่น้องเพราะว่าด้วยเราไม่ได้กินพี่น้องเอามากินครอบคร่วเลยเหมือนพี่น้องไม่ได้ไปใส่เพราะว่ากุชชินกุชชินสิเข่ากุชเวียดกุชเวียดกับกุชชินอันเดียวกันพี่น้องแล้วก็เบรรงเวียดเฮาไอ้น้องเวียดเฮาเขากับผักก่อนเนาะผักก่อนบัดนี้ก็บ่มีเครื่องบ่มีของบัดนี้เขาก็็บ่่ไไดดด้ปเเเเฮวียนนือองจาาากกกรผัะ สิ่เขากินน้เบียดเขาก็เมื่อบ้านมาแล้วนะก่อนวันนี้เขาก็จะมากินข่าวกับครอบครัวอันนี้สาวดมพนวาเชตเมนูต้มแล้วก็สัวไก่ป่าลองกินลองเบิ่์เพราะว่าเรเคยกินสั่วไก่ป่านะเราเคยกินลาบมันแต่กระสัวเราเคยกินกันแต่ว่าโดนแล้วว่ากินนะเดี๋ยวชิลองกินลองเบิ่์โอ้ตัวหนึ่งเสนหาพี่น้องบาเป๊บซื้อกลับพอได้กินอยู่เลยพี่น้องเลยทักถึงเออวันเขาก็ไปเฮ็ดอยู่ให้กินต่อพี่น้องอย่างไปเฮ็ดครัวกันพี่น้องเลย เ,เหือนครัวของเรากำลังต้มน้ำพี่น้องครับเฮย์ครัวกันเดกี้บ่อปืบยังนั่นน้ำทันแล่เฮยื่อลังคนนั้นบ่อปืบก,ก็นอนเฮือนตัวนี้เลยเฮือนครัวเลยไหนน้อยแคบๆน้องพี่น้องเลยมาทีแหน่นอนกันสบากเลยหยำนาให้เด็กโอู้้หูแฉลบกำลังต้มน้ำเ,เลยพี่น้องเลยสภาพกันเป็นอยู่พี่น้อง ไงเติบเลยพี่น้องเไยโอ้บวงเดือยพี่น้องเดือยมันถือว่าตัวใหญ่เติบเลยเส้นหาพอกินอยู่มันเดือกินเมนูตัวนี้ก่อนว่าเมได้เขาปลูกเขาปลาพี่น้องจะกินของปลาก็ถือว่าโอเคล้วถือว่าสุดยอดแล้วลองมาซอยดมต่อเลยเป็นขวดมาขวบไปเจ้าน้ำเดือดแล้วปะ รอรู้ถึงจะให้ชาวบ้านทุกคนตรวจรวงในนู่นนกลัวกนกบึ้งนกลัวป้ยเลยอย่างนี้ตอนกกี้ก็เลยไม่รอจะเท่าจ้ะไฮซาดมเป็นแม่ครัวข้าวเกาพี่น้องเอ๊ะกินซีเมนซาดมข้าเกาเศษเสียบได้เจ้าได้เดินเราไปกินซีเมนเจ้าได้ ปูปลาเลยเพี a a well, hey ่น้องไก่ปลาไปเผ็ดกระเสบนะไก่ปลานะวันนี้สะดมมพันว่าตอนแรกบอกปูว่าเสียดลาบกินผัวรถเราไปกินลาบปูปลาซาดมมพันว่าสิกินนั่นชั่วเอาปูปลาคนชั่วไก่ปลากินนะชั่วไร้หายรอกเนื้อเนาะพี่น้องเาเพราะว่าไก่ปลาเนื้อมันน้อยเอ้าหน่อยาตยาปลาของแสีบพี่น้องเลยซาดอมพันไม่ได้ไปให้ไม่ได้ไปชวนเลยเพราะว่าปลูกมันแล้วแล้ว เขาปลูกมันแล้วเขาก็อยู่บ้านถ้าตะหงามขึ้นแล้วก็สิไปเสียร์ยาอีกแ่านั้นแหละเขาปลูกมันเนี่ยเขารทาง่ายในเรื่องหนึ่งพี่น้องเขาว่าปีหนึ่งทำง่ายได้แต่ซ้ำเถื่อนะการกระปะเลยนะมันนะทำมันได้ขึ้นต้นแล้วมันปะเลยมันโอ้ลูกเช้าพี่น้องเบนดินอยู่ทางหน้าบ้านเลยพี่น้อง กุจีนเนี่ยไเล่นกันบ่หรือว่าจะเล,นล่นต่เ้นเานะไปกยานอ๊ะกยานไปกุจีนลดลางลายนะห๊ะลายนาะลดลายยันลดตำ่ำอกุจีนเี่ยาดนเป็นาสีเปล่นกันแต่ว่าว่ายาละไปละว่าปีก่อนเนี่เขาเกิดอุบัติเหตุนะปนะนีนี้เขาเมาเนอยนฮื่นเอากุจีนเขากเยนกันพงราะว่าภาษเล่นพรเขาอยู่ติดกับายแดนลาเวท แต่ว่าผมไปลินไกลนะไปกับแถวบ้านนี่แหละแถวเฮือนไอ้น้องเพื่นนอนน้องนี่นแหละแล้วก็พอแล้วก็กลับมาเพราะว่าพี่าากายเนี่ยผกไปลินกุดนะตำแบกกิอุบัติเหตุเกือบตายพี่น้องปีนี้ก็เลยสิว่างดก่อนม่ได้ไปลินนะมีแต่ลินอยู่เฮือนเอาจัดง,งานอยู่เฮือนเอาลินกับลูกกับหลานเอาแล้วก็ลินกับแถวเฮือนไอ้น้องเอาพร้อมแล้วไปพร้อมหรือเปล่าพร้อมเลยไป,ไป,ไปนี่มาหน่อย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 นี่น้องคือโฟล์ดเลยนี่เห็นบ่ พยักลงเลยพี่น้องเลยต่ว่ะจะย่างได้พยักลงกันยิ่งบนแม่แม่แม่แมแมมยังแล้วก็ขั้วไก่จะโซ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 อจะโซ่นี่ขั้วเรียบร้อยแล้วก็ต้มพี่น้องใส่มันเครื่องในมันต้มมันสุกอืมเขาขั้วไี่ว่า ชาซัวสัวไก่เจเจมีครบเลยนะบางไม้อะไรอาสำหรับกับพ่อหน่อยเดียวแม่เราเราพักแพะเรากระซัวไก่เนาะสถ้าพักแพะนั่นแหละสัวไก่หนึ่งสามพันเนาะอเจขอบใจขอบใจซื้อผักมา ายงไก่เขากระซุกล้ะเดี๋ยวไปซัวไก่ก่อนให้ซอดมซัวเก่าเลยซื้อข้าวคั่วแล้วก็แพลวแล้วก็ผักบวัวหอม้อมโออหาลมบดีว่าคือซึมเศร้าแทะตออหนาบูดหนาเบี้ยวเลยคนอืมไปลงมือเห็ดอยู่เห็ดกินได้บอดีได้หิวเข่าเลย่ น้ำมันก็เห็ดนอัซุปป้าค่ะอะไรหอมเลยโอ้เขากินก่อนนะโอ้ยยังงี้ครึ่งหนึ่งเลยไก่ปลาอะไรกันให้เรากินเนี่ยเจ้าบ่ไว้แนละ้วเจ้าเนาะเอากระสามขามาเลยยืนให้เลยซามขาเนาะเราล่างนี่ล่างล่างเลยบ่นี่นนนะนนอ่าหมดครึ่งหนึ่งแล้ว แมวลักกินเลยแมวตัวใหญ่ลักกินเลยมักกนครึ่งหนึ่งเลยโอ้ยเลือดจะซ้ำน,นี่นนนดดหนึน่งเครืออ่องใดมันเด้สุดยอดเลยไซเมนุ่งหาส่วมาเอามือตีกเลยเป็นยังโอ้โยจะตกจนเปื่อยแล้ว เอาให้มดชิมมันซีมจากกดูกมันเอาเห็ดนำดำซุปเอากดูกมันเห็ดนำดำซุปเอาอะไก่ตัวหนึ่งมดครึ่งหนึ่งเลยแมวตัวใหญ่เลยๆรักกินเน,ะ <c oughs> นาะใหญ่ขนาดเลยตัวแมวเนี่ยมันรักกินเนาะดูเจ้ากินนโบแมนคอยมจูจักรถของเสียโบแมนเจ้าก,กินบ้าเป็นรักกินก่อนเดี๋ยวคนนี้ตามเท้าเล้วันนี้เสียงเป็นได้ไหนเอาวะขอบคุณ I um. อยามนี Or, yeah, them, right? mm ้ย hmm. uh, mm. um. ังไม่ได้ไปหาโนม่เนาะวานโนมัยยังนีเนาะขุดห้อนนำนำพลจนล้เสร็จไปหานโนมัให้เราได้อเก็บัอือนเน่มาเบิ้งจะมาชิปุงเองมาสกินเสมือสะดมเราเราเราเห็ดกิน พวกเก่งปันได้หน้าเดี๋ยวหาเท็ดกินเองเนี่ยเศษเข้าไปแล้จะ็ตอกก่อนไปมันน้ำตักใส่น้ำซุปจุกน้อยหนึ่งตักง่ายเลยพี่้องเลยพี่ดองมียังมากไม่ต้องมียังหลาย มีข้อปลาไก่ป่าซ้ำอยู่นะลายไกป่าใช้ลายใช้บ้านพอโหมนไก่ป่านะขอบคุณพี่น้องนี่หุ่นเตียงเรียบร้อยเกลือหมกเป็ดกระโนัวส่เรียบร้อยแล้วอืมสะดกสบายต้มก็ต้มต้มใส่ใบมะขามเนี่ย อมสดสําหรับพี้อมแซ่บไว้ตี แซเข,าข้าไปอ้ยข้าวคัวถ้าใบเลยโอ้บุมบเปรแอกหน่อยเ้ยเปรแอกเรแอกตู้เย็นแนอกตู้เย็นบอนสอือข้าวคัวพี่น้องเด็ดร้ายแลยข้าวคั่วเนี่ยมันหอมอือหนากพี่น้องคุ้มสด มาโซดาโาโายซาโาโซดาซดาโาโซดดากัดโดาดโาดาโดาโาโซนาโซดาาโซดายซดาโมาโซดาโาโอดโอดยมาโซ้าโดาอืดาอ นีพักได้ทุกทีสนุกสนานนงลองกันสักบาทไปได้ดสัก เนาะอืมปลาถึงเขาวเนาะแค,แค่แค่ประแดดดึอประแดดอืมใส่ประแดดก่อนบ่มีประดดแบบดดบ่แสบเลยมามาตกใส่ตกใส่เสร็จอีกนิดหนี่ โอเคโอ้ยลายหมดแล้วเค็มได้ hmm. mm ่ย hmm. ข mm ักแล้ว hmm. น mm ี hmm. mm ่ลองคำนึงก่อนตบกินเลี้ยใส่ไปแดกนาสุดยอดไรบุญวันติไปกินข้าววันนี้ นะก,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 ก็นด้ตักๆๆกตักตัๆๆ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 เๆๆยๆๆๆๆพๆอพๆอๆอๆๆๆๆๆนๆๆนๆๆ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 ข้าๆๆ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 ๆตๆๆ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  ตัดน้ําสุกมาคือบ่ตัดเอาได้น้ําสุกเอ้ยเอาต่อไปโอ้ยถอย <.wie> <V certific -3> ตัเลตัวเยีนมัน้ยตัวเย็นตัวไม่ตัอเย็ยเนัตัวเย็นีป่ะไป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 ใส่มาเลยนำล้ำเลยสบายสดหน้านำเนี่ยโอเคไปไปอันเดตาตัมอโอเค มามากินเ้าแม่เทาาพินมามาดินน้ำกับเามามามากินข้าพ่นักสบแซาสวกายเนี้ยับเด้วนั่นแหลไเน่นรบารักกันกัาบ้าน้าดักัาอพี่้องนาไดนะเอาีดวกรีไล่ากที่สุดเลยนีเราเงได้ตาเด้

นี่นนนนนเจเ้น,น,นัจ้าแน่นสวน้อบอ,อีแม่ข้าวร้านกินไม่ได้

tôi đã mang tôi bắt được quá mặt bằng đồng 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 bằng là <coughs> <coughs> <coughs>

จอกันใหม่นึงในวีิวดีโอหน้าเนื้อมื่อหน้าทุกคนนะกลับไปเบิงน้ำกันบา่าตาบางว่างมาปลุกกันทีได้ขบัขบปูขับปลาขยู่งขี้เก่าคือเก่าเลยทุกคนนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดี